สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ โคราชนะครับ อยู่ที่ แถวแถวจอหอนะครับ อยู่ตรงนี้เลย วันนี้ผมจะพามาดูสวนแคคตัสนะครับ สวนแคคตัสกันเองนะครับสวนกระบองเพชรและไม้อวบน้ำโอเคเข้าไปดูเลยนะครับ โอ้ เยอะมากนะครับ นี่ไม้กราฟนะครับ ไม้กราฟ เยอะ อันนี้เป็นยิมโนนะครับ ยิมโนด่าง อืม เป็นยิมโนด่างนะครับ ดูครับเต็มเลย เยอะอันนี้ไม้กราฟต้นไม้กราฟนะครับ อันนี้เป็นโซนขยายพันธุ์ กำลังขยายพันธุ์ กุหลาบหินหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ อืม ฝั่งนี้ก็ เป็นยิมโนนะครับเป็นไม้ปลูกใหม่เป็นไม้ปลูกใหม่ เยอะ ราคาถูกนะครับต้นละสิบห้าบาทเอง ต้นละสิบห้าบาทเจ็ดต้นร้อย นี่ครับยิมโน เยอะครับ มีนี่ด้วย มะพร้าวทะเลทราย ครับ เออนี่ก็เป็นตอครับเอาไว้กราฟ มะพร้าวทะเลทราย เยอะนะครับ ต้นใหญ่ดีต้นแบบนี้พอดีเลยสวยมาก นี่ครับ อันนี้เป็นไม้ปลูกใหม่นะครับเป็นยิมโนนะครับ มันยังไม่ด่างนะ ยังไม่ด่างเท่าไหร่ นี่ก็เป็นปลูกใหม่ นี่ครับ นี่ก็ปลูกใหม่ นี่ก็ปลูกใหม่ นี่ครับ นี่ก็ยี่สิบบาทนะครับราคาไม่แพง ดูครับ ดูสวนนะครับเยอะมาก นี่อันนี้ก็ ยี่สิบบาท ดูนะ อันนี้เขาเรียกอะไรไหมผมไม่ค่อยแม่นชื่อ <laughs> เพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็มาหาความรู้ตามสวนนี้ก่อน มีที่วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ อุณหภูมิแสงแดด อืม ว้าว อันนี้ก็ไม้เพาะใหม่ครับกำลังยังไม่โต นี่ก็เป็นไม้กราฟนะครับ อันนี้อืมมีคลิปด้วย อันนี้ก็กราฟ ไว้ อันนี้ไม้เพาะเมล็ดนะครับ โอ้เพาะไว้เยอะมาก เพาะไว้เยอะมาก เต็มเลย นี่มีด่างด้วย เต็มเลยนะครับ ดูดิ นี่ เนี่ย เป็นยิมโนด่างนะครับ สีมาแล้วเนี่ย ด่างเต็มเลยเนี่ย ทั้งหมดนี่เลย โอ้เยอะมาก เป็นยิมโนด่างนะครับ ตรงนี้ด้วย อันนี้ นี้ก็เยอะครับ โอ้ นี่ไม้กราฟอันนู้นไม่ขายนะครับ น่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจดูเต็มเลย อันนี้ ให้ดอกให้อะไรแล้ว นี่ครับ เป็นยิมโนด่างเหมือนกัน นี่ เยอะเลยครับ อ่า แต่อันนี้เยอะจริงครับ นี่ครับ เต็มเลย อันนี้น่าจะโอ้โหเป็น ยิมด่างทั้งนั้นนะครับน่าจะคัดไว้แล้วดูนะครับ นี่น่าจะคัดไว้แล้ว กระบะนี้น่าสนใจนะ สีมาแล้ว สีมาแล้วโอ้โห ยอดครับโน่น ด่างล้วนๆเต็มเลยครับ น่าจะไม่ขายนะครับ โอเคครับก็พาชมนะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อที่สวนลุงต่อนะครับ จะไปต่อที่สวนลุงต่อ ก็น่าจะไม่ไกลจากนี้นะครับ คลิปนี้ก็พาแวะมาดูครับว่ามันมีอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเส้นใหญ่เลยทางไปจอหอนะครับ อยู่ตรงโคราชเลยครับ เดี๋ยวไปผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยว จะถ่าย ให้ชมเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปสวนไหนสวนไหนก็เลือกชม จะได้คนที่คนที่ไม่รู้จะได้ จะได้รู้แล้วก็ได้มาดูนะครับจะได้ไม้ราคาถูกๆนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ TONO Channel สวัสดีครับ